ดีครับเต่าทอง ชาแนลพี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ นี่มานี่มานี่ ยาย ដាក់បាតអើយ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ดูเลย
ฉันเว้งกัน
ตีจวน
อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ยินเฮาไว้บุญออง
เจาะยาย เจาะของเราจับจานเลย บรรยากาศยามเช้านี้เมื่อคืน พายุฝนได้ตกลงมา
ปรอย
ปล่อยพรำๆแต่พรำๆพอสมควรพี่น้องหนักกว่าเมื่อวานก่อน <laughs> ก็ถ้าได้มาทุกวันก็พอชุ่มฉ่ำแต่ก็ น่าจะมาให้หนักๆกว่านี้นะฮะพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้มา ระงับยับยั้งความแห้งแล้ง มานานนะฮะมาเป็นวันที่3ติดกัน2วันติดกันวันก่อนนู่นเว้นไป ประมาณ 4-5 วันแล้วก็มาวัน ติดกันเมื่อวานแล้วก็ เมื่อวานซืนนะครับเมื่อคืนนี่แหละพี่น้องนะฮะก็ทำให้ น้ำในคลองเพิ่มขึ้นมาแล้ว แอดมินสูบน้ำเข้านาใส่ น้ำแห้งไงอันนี้ถ้าสูบก็พอได้เต็มอยู่แต่ว่า มันเป็นน้ำฝนไม่ใช่น้ำที่ชลประทานส่งมาเพราะว่าอ่างเก็บน้ำไม่มีน้ำ วันนั้นไปปล่อย ปลาช่อนยักษ์ น้ำในอ่าง หล่นลงไปเยอะเลยนะพี่น้องนะฮะ ทางฝั่งเราเพราะว่าไม่มีน้ำฝน มาเติมเต็มบางหมู่บ้านก็ประปาไม่มีประปาขาดแคลน ก็สงสารชุมชนยิ่งแถบตำบลชุมแสง ชุมแสงลำดวนกันทารมฝั่งทางนู้นนะไม่มีฝนเลย สำหรับเช้านี้ มาดู มารับชมคลิปใส่บาตรอย่าลืมโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะสะสมวันละเล็กวันละน้อยด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ